สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนี้ครับ เรามาดูตรงห้วยกระแสนะครับ มันจะมีหญ้าอะไร นี่ครับ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะที่ปลูกให้วัวกินนะครับ FC แม่ผมเอาลงมาปลูกไว้ตรงนี้ครับ นี่ หญ้านี่แหละครับ อันนี้ นี่ครับ นี่คือต้นบอนครับ FC ต้นบอนหวานครับ ที่เอาไปอ่อม ไปอ่อมกินก็ได้ครับ ต้นบอนหวานนี่ครับ FC นี่ครับ ต้นบอน ใบบอนหวานครับ เอาไปแกง เอาไปอ่อมครับ บ้านผมเรียกว่าอ่อมบอนครับ FC ใบจะใหญ่ ใบใหญ่ต้นขาวนะครับ FC ต้นบอนหวาน ต้นบอนหวานนี่ครับ ครับ ผมก็จะพาเดินดูไปเรื่อยๆ นะครับ FC นะครับ โอ้โห รกจริงๆ นะครับ FC ไม่กล้าลงไป มันเป็นตมด้วย เยอะมากเลยนะครับ FC ต้นบอน ต้นบอนหวานนะครับนี่ นี่ครับ เวลาจะเอาไป ผมจะไปอ่อมนี่ ผมจะมาดึงเอาตรงนี้ของมันครับ FC ดึงเอาอย่างนี้เลย เอานี้มันไป นี่ครับ เยอะ เยอะแยะครับ FC เต็มเลยครับ แล้วใบมัน ก้านมัน ก้านบอนก็เอาไปอ่อม อันนี้ไม่เอาครับ FC ข้างหน้าโน่นจะมีน้ำอยู่นะครับ FC นี่ครับ นี่คือนาของพวกเรานะครับ FC นากำลังจะปรับนาใหม่นะครับ FC โอ้ย ต้นมะพร้าวต้นนี้ก็ยัง แม่ผมเป็นคนปลูกครับ ต้นมะพร้าวต้นนี้ ต้นมะพร้าวครับ FC ไม่เป็นลูกสักที บ้านผมว่าไม่เป็นหมาก ไม่เป็นหมากสักทีนะครับ FC ภาษาไทยว่าไม่เป็นลูกนะครับ โอ้ย โอ้ ครั้งหน้าแล้วค่อยลงมาเอาไปอ่อมครับ FC บอนหวาน ดูครับ นี่เป็นบอนหวาน บอนหวานก็มี บอนคันก็มีครับ FC คันนี้ต้นมันจะเป็นสีอย่างนี้ บอนคันนะครับ ต้นมันจะเป็นสีอย่างนี้ ถ้าบอนหวานมันจะเป็นสีขาว เนี่ยครับ บอนหวาน นี่ครับ บอนคันก็มี บอนหวาน แม่ผมเป็นคนเอาไปปลูกไว้ มาปลูกไว้นะครับ FC น้ำก็มีครับ FC สงสัยบ่าวปุ้ยลงไปหาปลาไหลนะครับ ตรงนั้น น้ำขุ่นๆ นะครับ FC นี่ครับ ตรงนี้มันจะเป็นน้ำคำครับ บ้านผมว่าน้ำบ่อ มันเป็นน้ำบ่อครับ มันจะไม่แห้งนะครับ FC ตรงนี้ มันจะเป็นน้ำคำ เดี๋ยวเข้าไปตรงโน้นครับ ด้านบนขึ้นไปนู่นน่ะมันจะแห้ง เพราะว่ามันไม่มีน้ำ มันไม่ได้เป็นน้ำคำ ไม่เป็นน้ำบ่อครับ ตรงนี้มันจะแห้ง ตกแล้งมามันก็จะแห้งเลยครับ FC นี่แห้งลงเยอะแล้วครับ ไม่เหมือนกับหน้าฝน หน้าฝนนี่โอ้ย มีแต่น้ำครับ FC ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ